เปิดแล้วเปิดแล้วมามามา นี่ลองเข้าไปดิ อ๋อรู้แล้ว อ๋อ เปิดยัง เปิดแล้ว มาแล้ว ขนาดเลยเนี่ย เทพเทพ บอสไม่เอาอ่ะ มีอะไรบ้างนะสนใจเนี่ย
แล้ว อืม ฮะ มากิน
เออ
อืม
แต่ว่าดับเบิลเลย
อืม
มา
จะดูอะไร
ลื่นปืนลื่นปืนเลย เฮ้ย เฮ้ยดูก่อนเป็นยังไง จะแหลกแค่เนี่ยโอ้โหไม่แหลกเดี๋ยวมาชิวๆอู้ หืมแล้วความลำบากของคนคนเล่น โอโหลด คอมแรง เฮ้ย ไปหาจังหวะก่อนเลย โอ้เกือบผ่านแล้วเห็นช่องล่างแล้ว หืมน่าจะยากไปไหนนะอ้ว เอ้ยเอ้ยอ้า เขาบอกคำเดียว เออ อยู่แนวแนวบนนะกันเฮ้ย ต้องอยู่ข้างบนอ่ะ เออ โอ้ มันยากจังวะ เขาว่าผมยอมเหนื่อยเฮ้ยผ่านแล้วเว้ย
ได้หรือของจริง ไปอาบน้ำ
โอ้เห็นข้างบนได้เลยนะน่ะ
ไม่ใช่ถังขยะไปถังไปถังนู่นขาย
เฮ้ยสวัสดี อะไรเนี่ยเจเก็บไว้ก่อนเผื่อเป็นคำใบ้ กดเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมีใต้ดินอ่ะ ห้ามกดห้ามกดนะ โอ้ยโอ้ยเมาเมาเมากัญชา โอ้ย โอ้โห ต้องอยู่แนวนี้นะ ง่ายๆกูต้องอยู่ด้านล่างอ่ะประมาณด้านล่างอ่ะ โอ้ยยากจังวะ โอ้โห ท่านี้จะเสร็จโอ้โห โอ้ย หนาวเลยกู โอ้ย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 เกือบแล้วรู้แล้วตรงนั้นรู้แล้วตรงไหน เนี่ยประมาณตรงเนี้ย เออ โอ้เกือบผ่านละยัดเป็ด เอ้ยเอ้ยอุ้ยแม่ง โอ้ยเฮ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 ้ยแล้วก็ลงที่โก้แล้วก็ลงโอ้ย มันยังมีวะแต่กูเอาเมฆออกก่อน ต้องฆ่าเมฆเมฆ เมฆอยู่ไหนโอ้ย ปิด ดูแล้ว โอเค กูไม่มีเมฆแล้ว โอ้ย โอ้โอ้ยแบบไม่ทัน เออโอ้ย โอ้
สวัสดี
สุดแล้ววะขึ้น เออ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 โอ้ยแม่ง เย็ดเป็ด อือหือ ตัวเจ
ชุดอยู่ไหนชุดบอลอ่ะอยู่ไหน
เดี๋ยวมาเหลือ
สาม
เออไปดูไปดูได้ชุดฟุตบอลเลย
มันไม่ได้แรกอ่ะไอ้ด่านที่แล้วอ่ะ เป็นตัว ตัวเจเป็นเจ ตรงไหน อ๋อ ยังกูยังไม่ถึงเลยอ่ะ มันต้องดูอ่ะ ด่านแรก มึงกดเถอะไอ้ห่า J E O O เอาด่าอะไรวะเนี่ยโอ้โห รู้เรื่องเลยอ่ะ ตกนอก ต้องเรียนเอาเว้ย โอ้โห โอ้โหหนักไปใหญ่เลย เออโอ้โหลงไม่ทัน ตึ๊บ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 อ้อ โอ้ไม่ก่อน โอ้โห dropper นี่แม่งยากสัตว์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย็ดแค่เกือบแล้ว แบบแม่งสูงจังวะ
ได้ยังไง
เอออ้อโอ้โหชัดเจน
ได้ทุกอย่าง
กูอยู่ระหว่างกลางอ่ะ กูอยู่ระหว่างร่องกลางอ่ะ แม่งจะเทพ เพราะแม่งต้องลง
เป็นไรอ่ะ เป็นของลูก ติดใครมา
อ้ออ้ออ้อตาย
ติดหมา
ตึ๊บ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 โอ้เชี่ย อ้อแม่ง
ขี่รถจักรยานต่อ
โอ้ โอ้ โอ้ย
ไม่ว่ะ อ่า
ได้เหรอ
ผลมากเลยที่แค่
แต่ว่า
เอา
สูตรมึงไม่ได้ลง คือ เขียนเลย กูไม่รู้อ่ะ เจสเจสเจส เจสแปลว่า E E L ชื่อผู้สร้างเปล่าอ้าว What the เฮ้ย ไหนมาเร็ว go go โอ้ รู้เคลียร์อีกแล้ว อ้อ เอออ้อ โอ้ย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 ผ่าน รู้แล้ว เออ โอ้แล้วตะเกีย พี อ่ะโอ้ยโอ้ยตัวเองไว้ไฟ ไป โอ้ อะไรวะ
ย่าเขียนทำไม
ต้องให้เพชรมา
อ่ะ
อ้าวไม่ไม่เห็นมีใครดูเลย
จะรู้
หนูไปขี่รถจักรยานแป๊บเดียวมานะ
เป็นไรอีกเนี่ย
ถ้าไม่มีใครดูก็จะต้องเปลี่ยน เนี่ยนะเป็นบ้านเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ พีระมิด
อ้าวลายเลยเนี่ยแล้วรองเท้าไปถอดไปข้างนอก
ไหนดูดิ
เห็นไหมเนี่ยเป็นบ้านเลยเนี่ย ถูเท่าไหร่ก็ไม่หมดรถเวลาเข้ามาไปไว้ข้างนอก
เดี๋ยวไว้ข้างนอก
เอ้ยเอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเอาไว้ข้างในหนูไม่เอาออกแล้ว
แม่
เราไม่ได้ออกมาไปเลยไปเก็บไว้ข้างใน เนี่ยดูสิน้ำเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อะไรคะ โอ้โอ้ทำไมรู้สึก ทำไมรู้สึกมันไปเร็วขึ้น
ที่บอกนี่ดูหนังผี
เออ สายตาเหมือนกันแหละ ต้องอยู่ระหว่างตรงกลางเว้ย รูเล็กๆอ่ะ โอ้แม่งหลอกลวง ตึ๊ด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 โอ้ย เฮ้ยกูมีหลักสูตรเกียน เนี่ยหลักสูตรเราตัวเนี่ย
มออันโน โมอา
เราให้ เลือดเลีย
วัน
แล้วก็ไปอ่ะ
ยางบอกแล้วไงข้างนอก
มาดูตัดปอน
ไม่งั้นเราจอด เราไปจอดได้มากเลยข้ามบ้านน้าน่ะ
เออ
ไม่โดน
ชิดแมทเลย
นั่นนะ
โอ้โหแม่ง
โอ้ โห
สี่ โอ้ ผ่านนี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อาจจะเป็น คำใบ้อ่ะ เอา ดีเอ็นว่ะโอ้โหด่านนี้ดูในคลิปโคตรยากเลยอ่ะ
โอ้ อ๋อ อ๋อเราจับล้อหลังนี้แบนเปล่า
เออหลักสูตร
ฮะ
หลักสูตรหลักสูตร
จับแน่นแน่น
เต็มละไป
แน่นแน่นหน่อย
โล
แบน
ทำไมถึงค้างออก
ข้างหน้า ข้างหน้า
เดี๋ยวไป
ทำไมหนูนั่งยางแบน ทำไมหนูนั่งยางแบนน่ะ
โอ้มันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นว่ะ
อ๋อรู้ อ๋อ
โอ้ย
ยางแบน ถูกแล้วยางแบน
คนอื่นเขาโดดกันนะพวกเรามาเกียนอ่ะ
หนูกัดแบนชน ต้นไม้ จนหัวแตก
เราคือลิง
จน จนบาด
โอ้ก็เริ่มสูงขึ้นอ่ะ
บาดหนักกินได้
อุ้ย โอ้ยจะตาย
ด้วย
เนี่ยตายไอเนี่ยโดดจาก อ่ะ เนี่ย นู่นเห็นแล้วดำๆอ่ะ
ใครก็จะจำได้ต่อโลกนะไปแผลก่อน
เราเจอแล้ว ดำๆไป โอ้ง่าย อะไรอะไอ ข้างบนไอแล้วข้างหลังเราบอกค่ะ
ถึงก่อนถึงก่อน
อา
แค่นี้ก็ว่า
ปีเตอร์แจ็คสันเปล่า โอ้ใคร อะไรวะเนี่ยด่านนี้ ดีทับทูเพอร์ไม่ใช่อ่าดีได้ลงอีก อ่าถูกระเบิด โอ้ เป็นแน่ โอ้โอ้ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟ เออ แต่ไม่พร้อมอ่ะ เออไอ้สัส เย็ดเป็ด โคตรไวอ่ะ เอ้ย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  เออมันเสียจริง โอ้โหกูหาจน กดเลยกดเลยกดเลย อ่ามังกรดำ มาอยู่เธอ เออเออเออเฮ้ยเฮ้ย ฮะ อันนี้ตัววาย มันมีอะไรบ้างวะ อ้าว ปุ่มไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหาอยู่เจอมังกร ไม่ต้ เขียนแล้ว ได้แล้ว อยู่ไหนน่ะ กดแล้ว เออมึงต้อง O T ใส่แล้ว ได้แล้วเนี่ยไปดูเลย หาดาบต่อ
ก็ไปซื้อน้ำมันให้หน่อยดิ
เออโบนัส
มันสามขวด
วัดเตอร์